ภูเก็ต ดินแดนที่ความมุ่งมั่นหลอมรวมกับแรงบันดาลใจ จุดหมายของมืออาชีพและสวรรค์แห่งการพักผ่อนที่ลงตัว ในเดือนสิงหาคมนี้ ประเทศไทยภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพการประชุมนานาชาติ ณ จังหวัดภูเก็ต ที่ไม่เพียงแต่งดงามด้วยธรรมชาติ แต่พร้อมสร้างประสบการณ์อันน่าประทับใจเหนือกว่าที่อื่นใด กรมประชาสัมพันธ์พร้อมเปิดบ้านต้อนรับเพื่อนสมาชิกสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิก หรือ เอ ไอ บี ดี จากทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เข้าร่วมการประชุมประจำปีของสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิก หรือ เอ ไอ บี ดี และการประชุมใหญ่สมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวทีแห่งนี้เป็นจุดรวมของสถาบันสื่อชั้นนำจากทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ นำเสนอนวัตกรรมด้านสื่อ และเสริมสร้างความร่วมมือเพื่อยกระดับวงการสื่อมวลชนให้ก้าวทันโลกในอนาคต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเครือข่ายสื่อที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ภายใต้หัวข้อ Media for People, Peace and Prosperity สิงหาคมนี้ที่ภูเก็ต ประเทศไทย